ความน่าสงสารของเจ้าพ่อคอนเทนต์แฮร์รี่ แม็คไกวร์เคสของแม็คไกวร์เนี่ยมองกลับกันก็น่าสงสารไม่น้อยครับจากนักเตะที่แฟนผียอมรับวางใจให้เป็นกัปตันทีมและยกให้เป็นอนาคตของสโมสรสู่นักเตะเจ้าพ่อคอนเทนต์เป็นเป้าโจมตีที่โดนตั้งแง่ในทุกเกมการแข่งขันมาถึงวันนี้สถานะการเป็นกัปตันทีมมันจบลงแล้วมีข่าวย้ายทีมออกมาเรื่อยๆกลายเป็นตัวเลือกอันดับสี่ในตำแหน่งเซนเตอร์ถูกแฟนบอลเนี่ยโห่ไล่ในเกมพบกับเรอัลมาดริดทำพลาดจนถูกโอนาน่าตะคอกใส่เกเรตเซาเกตก็เริ่มไม่การันตีในตำแหน่งทีมชาติพลาดท่าในเกมพบกับแอตแลนติกบิลเบาสถานการณ์ของแม็คไกวร์ตอนนี้เข้าขั้นโคม่าทั้งฟอร์มในสนามทั้งเรื่องนอกสนามและความมั่นใจของตนเองครับ ปี สองพันสิบเก้า แม็คไกวร์เนี่ยย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวสถิติสโมสร แปดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงเวลานั้นด้วยฟอร์มการเล่นและฝีเท้าที่มาจากทีมเก่าแม็คไกวร์เนี่ยเขาก็เจอกับความกดดันและความคาดหวังในทันทีครับแต่จนแล้วจนรอดซีซั่นแรกเนี่ยแม็คไกวร์สามารถจัดการกับความกดดันตรงนี้ได้ดีมากๆเขายิ่งเล่นยิ่งดีครับมีความมั่นใจอ่านเกมได้ยอดเยี่ยมแถมยังแก้ปัญหาลูกกลางอากาศได้อย่างเบ็ดเสร็จจนแฟนๆเนี่ยถึงขั้นต้องเอาไปเปรียบกับเฟอร์จิลฟานไดค์ของ Liverpool ครับซีซั่นแรกของแมนยูที่มีแม็คไกวร์ยืนเป็นปราการด่านสุดท้ายพวกเขาจบอันดับที่สามและได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามแผนจนได้จากที่ก่อนหน้านั้นแมนยูจบอันดับที่หกและพลาดรายการนี้ไปครับมาถึงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้สำหรับแม็คไกวร์แล้วเขายังคงเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมครับและแม็คไกวร์ก็ตอบแทนความเชื่อมั่นของโซชาโดยการพาทีมเก็บคลีนชีทไป สิบสาม นัดจาก สามสิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีกผลสุดท้ายแมนยูก็ทำได้ดีกว่าเดิมครับโดยการจบอันดับที่สองตามหลังซิตี้เพียงแค่ สิบสอง แต้มผลงานความทุ่มเทของแม็คไกวร์เท่าที่เห็นเนี่ยสองซีซั่นแรกมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ หลังจากซีซั่นดังกล่าวผ่านไปแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของแม็คไกวร์ก็มาถึงซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซีซั่นดังกล่าวถือว่าเป็นซีซั่นที่วิปโยคของเขาครับทั้งเรื่องของฟอร์มในพรีเมียร์ลีกที่โดนยิงไปมากกว่าสามเม็ดถึงหกนัดแถมยังมีช่วงนึงครับห้าเกมติดในลีกแมนยูที่มากับแม็คไกวร์เนี่ยโดนยิงไปเยอะถึงสิบห้าลูกตอนนั้นความมั่นใจของเขามันค่อยๆจางหายจนกลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ที่แฟนบอลตั้งแง่ในทุกเกมการแข่งเปรียบดังตะปูที่โดนตีค่อยๆจมไปก็ไม่ปานครับที่สำคัญโค้ชผู้เปรียบดังพ่อบังเกิดเกล้าอย่างโซชาเนี่ยก็ถูกไล่ออกไปด้วยกุนซือรักษาการที่เข้ามาก็ทำทีมได้ขัดกับจุดเด่นของแม็คไกวร์อย่างสิ้นเชิง ตัดกลับมาที่สภาวะจิตใจกันบ้างเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง แม็คไกวร์ได้รับจดหมายขู่วางระเบิดต้นเหตุก็มาจากผลงานส่วนตัวที่ย่ำแย่ของเขาเหตุการณ์ดังกล่าวมันได้ก้าวล่วงมาถึงชีวิตนอกสนามจนสร้างความหวาดผวาให้กับครอบครัวของแม็คไกวร์ครับและก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละทำเอาขวัญกำลังใจและความมั่นใจของแม็คไกวร์เนี่ยหดหายไปมากกว่าเดิมครับ มาถึงซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นนี้สำหรับแม็คไกวร์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วแมนยูตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ยุ่งเหยิงและเทนฮากเนี่ยก็แก้ไขเกมรับโดยการดึงศิษย์เก่าอย่างลิซันโดมาติเนสเข้ามาประจำการแทนตำแหน่งของแม็คไกวร์โดยตรงครับเขากลายเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่ในเซนเตอร์ฮาล์ฟและก็เสียตำแหน่งกัปตันให้กับบรูโน่เฟรนันเดสอย่างถาวรจนเขาเนี่ยไม่อาจจะกลับมาอยู่จุดเดิมได้อีกแล้วในซีซั่นดังกล่าวทุกถ้วยทุกรายการแม็คไกวร์ลงแข่งไปแค่สามสิบเอ็ดเกมเท่านั้น ตัดกลับมาตอนนี้ใน pre-season แม็คไกวร์ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เหมือนเดิมครับ เขาหยุดวิ่งตามประกบจนโดนเด็กใหม่อย่างโอนาน่าเนี่ยตะคอกใส่ เขาทำพลาดจนเสียประตูในเกมพบกับบิลเบา สถานการณ์ของแม็คไกวร์ในตอนนี้มันโคตรแย่ครับ จนทำให้แฟนบอลบางคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนจากการล้อเลียนกลายมาเป็นสงสารเขา หลังจากนี้ก็หวังว่าเขาคงจะหาทางออกได้สักทีครับ เพราะเจ้าพ่อคอนเทนต์คนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นอยู่กับความมั่นใจล้วนๆ